อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็วันศุกร์ที่สิบธันวาคมนะครับอากาศช่วงนี้ก็บางพื้นที่ก็หนาวเย็นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ระมัดระวังนะครับเรื่องของความอบอุ่นเรื่องของอ่าการเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีนะเราก็อาจจะมีไปแฮงเอาท์ไปอะไรกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ระมัดระวังเรื่องของโรคติดต่อมันก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่ได้หายไปไหนนะครับแล้วก็เรื่องของอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็ระมัดระวังตัวแล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้นะครับเพราะว่ายาอะไรก็ตามเนี่ยแม้มันจะดีแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดร่างกายเราไม่ค่อยดีนักเท่าไหร่อ่ะมันก็อาจจะไม่ได้ผลก็ได้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วทำร่างกายให้แข็งแรงเข้าไว้ครับก็วันนี้ครับผมก็จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ คีโตเจนิคง่ายๆสไตล์หมอท็อปแบบเดิมนะครับว่าเออมันจะมีอะไรที่นะครับมีประโยชน์กันบ้างนะครับตัว ketogenic diet นะครับมีคนถามมาเยอะเลยครับว่าทานได้ถึงอายุเท่าไหร่นะครับแล้วอายุเท่าไหร่ที่ทานแล้วจะเป็นอันตรายแล้วถ้าทานแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรบ้างไหมนะครับวันนี้นะครับเอาเคสจริงมาเล่าสู่กันฟังเลยนะครับอันนี้ก็เป็นเคสนะครับอ่าเขาเรียกว่า อยู่กับคอร์ส คีโตเจนิคของผมเนี่ยมาตั้งแต่แบบเริ่มต้นเลยนะครับก็ปาเข้าไปแบบ หกเดือนกว่าๆแล้วนะครับอยู่ด้วยกันมานะครับก็อันนี้เป็นเรื่องเล่านะครับที่เขาจะมาแชร์ความสำเร็จนะครับเพราะว่าในกลุ่มเราก็จะมีการแชร์ความสำเร็จให้กำลังใจกันและกันนะครับซึ่งเป็นการแชร์ความสำเร็จแบบโอ้โหเยอะอ่านไม่ทันเพราะสำเร็จกันเยอะมากๆนะครับก็เรื่องเล่าเมื่อเข้ากลุ่มคีโตบวก ไอ เอฟ นะครับก็เข้าสู่เดือนที่หกกับน้ำหนักที่ลดลงไปสิบสองกิโลนะครับโอ้โหในวัยห้าสิบ up นะครับเพราะฉะนั้นแล้วใครห้าสิบ up เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวนะครับสามารถลุยกันได้ทุกๆคนนะครับเพราะว่าห้าสิบ up เนี่ยในกลุ่มถือว่าสาวมากๆนะครับเป็นค่าเฉลี่ยครับในกลุ่มผมนี่นะครับสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบนะครับแล้วมีเจ็ดสิบหลอมแหลมมาเหมือนกันนะแต่ว่าฟิตมากๆนะครับ ก็ถือว่าเกินเป้าหมายไปมากมายเข้าใจผิดมาตลอดว่าอายุมากลดยากลดแล้วโยโย่นะครับส่งผลต่อสุขภาพถ้าลดน้ำหนักนะครับคือเข้าใจผิดมาตลอดซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรารู้หลักการและทำถูกวิธีปัญหาทุกอย่างมีทางแก้และให้ผลลัพธ์ที่ดีเสมอเนี่ยคุณพี่เขาว่ามาอย่างนี้นะครับสิ่งที่ดิฉันได้รับจากการเข้าคอร์สของคุณหมอท็อปนะครับสุขภาพที่ดีขึ้นนะภูมิแพ้ลดลงกรดไหลย้อนดีขึ้นนอนหลับสนิทมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับเคยนอนไม่หลับจนป่วยนะครับทานคีโตเจนิคแป๊บเดียวนะครับหลับปุ๋ยนะครับขับถ่ายปกติเคยท้องผูกนะครับใครทานคีโตเจนิคแล้วท้องผูกนะครับผมบอกเลยว่า ท่านทานผิดครับนะครับขับถ่ายปกติแล้วก็เคยท้องผูกและใช้วิธีสวนกาแฟทุกวันตลอด สองถึงสาม ปีทั้งเสียเงินทั้ง เสียสุขภาพนะครับโอ้โหผ่านมาเยอะนะครับน้ำหนักลดลงจากหกสิบสองเหลือห้าสิบนะครับอายุห้าสิบนะครับน้ำหนักลดจากหกสิบสองเหลือห้าสิบผิวกระชับไม่โยโย่นะครับอกสามสิบสี่เหลือสามสิบสองคือมันลดทั้งตัวนะไปห้ามไม่ได้เรื่องพวกนี้นะครับเอวสามสิบสองเหลือยี่สิบหกโอ้โหบ้าไปแล้วสะโพกสามสิบเก้าเหลือสามสิบหกโอ้โหนะครับหุ่นดีมากๆเลยนะครับหุ่นเหมือนดาราเลยนะครับต้นขาต้นแขนหน้าท้องลดกระชับผิวเปลือกส้มถ้ามองไม่เห็นโอ้คุณพระ ดิฉันดูแลสุขภาพและออกกำลังกายเต็มที่มาตลอด สิบ ปีเห็นไหมครับ ผ่านมาหลายวิธีอาหารเสริมคลีนมังสวิรัติทานผักผลไม้เป็นหลักออกกำลังกายสม่ำเสมอ แต่กลับป่วยหนักนะครับ น้ำหนักไม่ขึ้นไม่ลงนะครับ ก็เท่าเดิมเห็นไหม นะครับ แต่ออกนอกลู่เมื่อไหร่น้ำหนักเด้งทันทีนะครับ ทานเยอะยิ่งกว่าแบบ ห้าจี พุ่งเร็วมาก แต่พอมาอยู่ ketogenic diet สบายมากๆนะครับ ดิฉันเข้าคอร์สมาเกือบ หก เดือนทานอิ่มไม่อดอาหาร ไม่ต้องออกกำลังกายหักโหม ไม่ซีเรียสกับน้ำหนักนิ่ง ไม่จิตตกกับค่าคำนวณใดๆ และไม่เคยนับแคลและไม่เคยมีอาหารเสริมในคลาสผมนะฮะ ก็บอกแล้วครับบอกว่า ถามว่าอายุเท่าไหร่ทาน ketogenic ได้นะครับ โดยถ้าเริ่มเลยนะครับ ผมบอกว่าถ้าไม่เกินอายุไม่เกิน เจ็ดสิบ เนี่ยสามารถ start ketogenic diet ได้เลยนะครับ แต่ว่าควรจะอยู่ในความดูแลของแพทย์นิดหนึ่งนะครับ ถ้าท่านอายุเกิน หกสิบ นะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่านั้นก็ดูที่ผมสอนได้ไม่เป็นไรนะครับ ยกเว้นว่าอยากจะให้ดูแลก็สามารถมาจอยกันในคลาสได้นะครับ เพราะนั้นแล้วอายุเท่าไหร่ไม่เป็นปัญหา ปัญหาคือว่าท่านพร้อมหรือเปล่า แล้วก็มีความรู้ที่ถูกต้องหรือเปล่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าอายุแบบ สิบห้า ต่ำกว่า สิบห้า เนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงการเจริญเติบโตอยู่ เพราะฉะนั้นอายุที่เหมาะสมนะครับสำหรับผมก็คือประมาณสัก สิบห้า แต่ว่าไม่เกิน เจ็ดสิบ ถ้าเกิน เจ็ดสิบ เนี่ยต้องดูเป็นรายบุคคลนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเรื่องของอายุ และท่านจะเห็นว่ามันได้ยิ่งกว่าการลดน้ำหนักนั่นเองนะครับ เพราะว่ามันได้เรื่องของสุขภาพ ได้เรื่องของกรดไหลย้อน ได้เรื่องของการนอนหลับ ได้เรื่องทุกอย่างนะครับ เราตั้งต้นที่สุขภาพครับ น้ำหนักท่านจะดีเองนะครับ แล้วหุ่นท่านจะดีอย่างคาดไม่ถึงและดีไปตลอดชีวิตนะครับ โอเคครับ ง่ายๆครับสำหรับคนที่ถามว่าอายุเท่าไหร่นะครับ อายุเท่าไหร่ก็ได้ถ้าไม่เกิน เจ็ดสิบ แต่ถ้าเกิน เจ็ดสิบ ขอคุยกันหน่อยนะครับ ก็โอเคครับ สู้ๆครับทุกคนครับ แพ้เป็นถ่าน ผ่านเป็นเพชรครับ ลุยกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย คราวนี้ครับผมขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับท่านที่สนใจคอร์ส Ketogenic Diet for New Life นะครับสุขภาพดีตลอดชีวิต แล้วก็หุ่นดีตลอดชีวิตด้วยนะครับด้วย Ketogenic Diet เนี่ยแหละครับแบบง่ายๆ สบายๆ ชิลๆเลยครับก็มีเพื่อนๆนะฮะเกือบพันคนแล้วนะครับก็ happy กันมากๆที่อยู่ในคลาสนะครับลุยกันมาแบบเขาเรียกว่ามีสุขภาพดีพร้อมหุ่นดีไปด้วยกันนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจนะครับเดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดไปให้ท่านในทันทีนะครับส่วนใครบอกว่าเออ ไม่ค่อยกล้าที่จะทาน ketogenic อะแต่ว่าอยากจะลดน้ำหนักเหมือนกันนะครับแล้วก็อยากที่จะได้หุ่นดีเหมือนกันแล้วก็มีระบบเผาผลาญที่ยอดเยี่ยมนะครับก็มีคอร์สนะครับที่เกี่ยวกับระบบเผาผลาญนะครับก็คือทำให้ระบบเผาผลาญของเรานั้นยืดหยุ่นเรียกว่า metabolic flexibility นั่นเองซึ่งก็เหมาะกับผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันหรือว่าไตเสื่อมระยะต้นนะครับซึ่งค่าไตไม่ได้แย่มากนะก็สามารถที่จะทานได้เพื่อควบคุมน้ำหนักแล้วไม่ให้โรคของเรานั้นเป็นแย่ขึ้นนะครับและถ้าโชคดีครับโรคที่ท่านเป็นอยู่อาจจะลดยาได้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องทานยาตลอดชีวิตด้วยนั่นเองครับก็ถ้าใครสนใจก็พิมพ์สนใจเช่นกันครับแล้วก็จะมีรายละเอียดจากแอดมินส่งไปให้ท่านในทันทีนะครับโอเคครับโชคดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย